สวัสดีจ้า นี่เราก็ได้ทำ ต้นชมพู่ใหม่นะคะ ตัด ให้มัน ไม่สูงเหมือนอันเก่านะคะ เพราะว่าถ้าอันเก่าถ้าต้นมันสูงแล้วมันดูแลยากเนาะ เราก็จะทำต้นประมาณนี้นะคะ เวลาแตก เขาเรียกว่าทำ สาวเนาะ เวลาแตกแล้วมันจะเป็นพุ่มนะคะ แล้วเราก็ดูแลง่ายเนาะ ตัดไปเมื่อวานตอนเย็นนะคะ ส่วนต้นนี้เราก็ทำไปแล้วเนาะ แล้วที่กองก็คือ นี่ต้น ใบมะกรูดของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะสองต้นเนาะ นี่เราตัดไปเมื่อวานตอนเย็นนะคะ ตัดไปเมื่อวานตอนเย็นเนาะ ตัดเสร็จแล้วก็ตกแต่ง แล้วเราก็บำรุงด้วยปุ๋ยนะคะ เพื่อเป็นพุ่มเนาะ เพราะต้นมันใหญ่แล้วมัน ดูแลยากเนาะ ช่วงนั้นก็ อันนี้เราก็ตัดต้นชะอมยักษ์ข้างรั้วนะคะ ลองปลูกดูว่าจะขึ้นไหม เป็นต้นชะอมที่เราเคยตัดเนาะ อันนี้เราก็ ต้นมะนาวเราก็ตกแต่งกิ่งใหม่นะคะ เนี่ย ทำเมื่อวานเนาะ เราเก็บไปหมดรุ่นหนึ่งแล้วนะคะมะนาวต้นนี้ เนื้อ ไม่มีเมล็ดนะคะไม่มีเมล็ดเนาะ นี่เมื่อวานก็ตัดไป ก็ แล้วก็ อะไรนะ ฝรั่ง อันนี้ฝรั่งกิมจูนะคะ ตอนของญาติมาเนาะ นี่ก็มาเริ่มบำรุงดูแลใหม่นะคะหลังจากที่เราไม่ได้ดูแลเนาะ มีสองต้น อันนี้ก็ กล้วยหอมทองนะคะ กล้วยหอมทอง ดีเราก็จะเก็บพันธุ์ไว้เนาะ ส่วนอันนี้ก็เขียวเกษตรนะคะ เราทำสาวใหม่เนาะทำเสร็จเราก็ใส่ปุ๋ย ส่วนต้นชะอมยักษ์ก็เหลือประมาณนี้นะคะ <laughs> ส่วนต้นชะอมยักษ์ก็เหลือประมาณนี้เนาะ ค่อยๆทำวันละนิดวันละหน่อย ทำเนี่ย ตัด จะฉีดยาฆ่าหญ้าก็กระไรกระไรอยู่ เนี่ยชะอมหน้านี้ขึ้นไวนะคะ เราก็เลยเอา มาหยอดอะไรนะ เอาน้อยหนามาหยอดข้างรั้วเนาะ นี่ เห็นไหม มีลูก ต้นมันสูงมากเลยเนาะ เราก็เลยทำใหม่นะคะ ทำแล้วก็เดี๋ยวก็ดูแลบำรุงต้นเอาเนาะ เมื่อเช้าฝนพรำๆ ก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรเนาะ ตรงนี้ก็กะจะลงน้อยหนานะคะ เพาะน้อยหนาไว้แล้วเนาะ เพาะน้อยหนา ก็ได้หลายต้นอยู่ ทีนี้หญ้ามันเยอะเนาะหญ้ามันเยอะ ก็จะทำแค่แนว ก็จะทำแนว จาก อันนี้มะพร้าวน้ำหอมนะคะ6 ปีแล้วได้แค่นี้เนาะ เฮ้ย5 ปี5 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 ปี ก็รอเขารื้อยุ้งข้าวข้างหลังนะก็จะปรับที่แล้ว ค่อยๆทำปีนี้ก็จะเอาประมาณนี้ ริมต้น ต้นมะพร้าว นะคะ แมลงเยอะมาก อันนี้ก็แตงกวา นี่ ขึ้นแล้วนะคะขึ้นแล้วเนาะแตงกวา ตรงนี้เป็นที่ต่ำนะคะ จะเป็นที่ต่ำเนาะ อันนี้ก็ฝรั่ง ข้างในจะเป็นสีแดงๆเนาะ ปีที่แล้วดกมากเลยพี่ชายพระฟันเลี่ยม ก็ต้องมาดูแลใหม่นะคะต้นตอ เขาฟันแบบ ไม่ให้มันไอ้นี่ ไม่ให้มันรอด นี่เราก็ปลูกถั่วปลูกแตงไปเรื่อยๆนะคะ ปลูก ถั่วปลูกแตง